สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนี้
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มาถึงนี้ ก่อนอื่นผมใคร่ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลอภิบาลให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทั้งสองพระองค์ของพวกเราทรงมีพระวรกาย พระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่กำลังผ่านพ้นไปนั้น ประเทศชาติของเรา ประสบปัญหาบางประการในเรื่องของความสามัคคีในหมู่พี่น้องประชาชน ผมอยากให้พวกเราได้ถือเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานให้แก่พวกเรา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่พระองค์ท่านได้เสด็จออกมหาสมาคมสีหบัญชร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ความตอนหนึ่งท่านได้ทรงพระราชดำรัสให้พวกเราได้ยึดถือคุณธรรมประการหนึ่ง ก็คือการมีเมตตาธรรมต่อกัน ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่มาก พระองค์ท่านได้ทรงตรัสสอนว่าหากพวกเรามีเมตตาธรรม มีความปราณีต่อกัน ความพร้อมเพรียงของชาติบ้านเมืองจะเกิดขึ้น ความอยู่รอดปลอดภัยของบ้านเมืองจะเกิดขึ้น ผมอยากจะให้พวกเราได้นำเอาพระราชดำรัส ของพระองค์ท่านมาถือปฏิบัติเป็นแนวทางในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่การมีเมตตากรุณา ต่อกัน เพื่อที่จะทำให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกันเพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติไทยของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ผมเชื่อว่า ถ้าทุกพวกเราทุกคนสามารถปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน จะเป็นพรอันยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดประทานพร ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านมีแต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ประสบสิ่งดีงามในชีวิต และประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่แต่ละท่านพึง ประสงค์ทุกประการ สวัสดีครับ